สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในเขตตำบลทานโต หมู่ สี่ อำเภอทานโต จังหวัดยะลา รหัสไปรษณีย์ เก้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ มีนักเรียนระดับประถมวัยจำนวน สิบเก้า คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สี่สิบสี่ คน รวมนักเรียนทั้งหมด หกสิบสาม คน รวมทั้งหมด เก้า ห้องเรียน มีบุคลากรทั้งสิ้นทั้งหมด สิบสาม คน ได้แก่ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู หก คน พนักงานราชการ สาม คน วิทยากรอิสลามศึกษา หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน นำทีมบริหารงานโดย นางสาวมาซิเตาะกอตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ บริบทโรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ โดยมีการคมนาคมขนส่งสะดวกรวดเร็ว ผู้ปกครองในชุมชนโดยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกร ทำสวนยาง สวนผลไม้ และรับจ้างค้าขาย โรงเรียนมีเขตบริการในตำบลคือหมู่ที่ สี่ บ้านศรีท่าน้ำ ซึ่งมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญใกล้เขตบริการคือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ฟาร์มทานโต วิธีการบริหารจัดการของโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ เป็นโรงเรียนนำร่องหลักสูตรฐานสมรรถนะ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน และได้ใช้ ดี แอล ที วี ประกอบการเรียนการสอนควบคู่ไปในกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ซึ่งครูมีความรู้ความสามารถ เป็นต้นทุนที่ดีและสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ผู้บริหารได้ส่งเสริมพัฒนาครูในทุกๆด้าน ที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับโรงเรียน ที่มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติในโรงเรียนและชุมชน โดยเฉพาะการเลือกใช้สมุนไพรแต่ละชนิด และสามารถสร้างผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้ ผู้เรียนยังขาดทักษะการสื่อสารด้านภาษา ทักษะการคิด ทักษะการทำงานเป็นทีม และการดูแลตนเองด้านสุขภาพ ผู้เรียนจึงมีความต้องการพัฒนาทักษะด้านการอ่านออก เขียนได้ ทักษะการคิดขั้นสูง และการทำงานเป็นทีม ภายใต้การบริหาร เอส ที เอ็น Model S Service Mind T Teamwork N Network ผลจากการนำวิธีการบริหารจัดการมาใช้จนประสบผลสำเร็จเป็นเชิงประจักษ์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรของสถานศึกษาที่เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษาได้กำหนดเชิงประจักษ์ ได้แก่ หนึ่ง รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย และ แปด มีจิตสาธารณะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอจากโรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย